สำหรับคลิปนี้ตอบคำถามคุณยายพอสซี่จากไลฟ์ที่แล้วนะคะ ถามว่าวิธีการหมัก ขี้วัวนะคะกับจุลินทรีย์วันนี้มาทำให้ดูสองอย่างนะคะ คุณยายพอสซี่ ก็หมัก กับน้ำนะคะ ให้เตรียมน้ำเอาไว้ตัวนี้น้ำประมาณถัง ยี่สิบ ลิตรนะคะ เราจะใช้ขี้วัวประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม และก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนึ่ง แก้วนะคะ จะหมัก เข้าไปข้ามคืนนะคะ หนึ่งคืนก็สามารถตักน้ำตักน้ำหมักขึ้นมาใช้ได้นะคะ ตัวนี้ สังเกตว่าเป็นขี้วัวใหม่ ขี้วัวใหม่ก็จะออกสีจางๆแบบนี้นะคะ สีเหลืองๆ ซึ่งถ้าเราเอาไปโรยใส่ต้นไม้เลยเนี่ย บางครั้งก็จะมีพวกเชื้อโรคเชื้อราก่อให้เกิดเยอะนะคะ เราต้องใช้จุลินทรีย์ในการหมักก่อน อ่า ก็ เทใส่ลงไปในน้ำที่เตรียมไว้เลยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมนะคะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร อ่า ก็คนนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะประมาณสักหนึ่งกิโล อ่ะ เสร็จแล้วก็ อ่า เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ลงไปสักหนึ่งแก้ว อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ดีมากๆ ตัวนี้เขาก็จะไปย่อยสลายนะคะ ไปย่อยได้เร็วขึ้น ย่อยขี้วัวนี่แหละนะคะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งแก้ว แก้วแบบนี้นะคะ กะกะเอานะคะเพื่อนๆ มีธาตุอาหารทั้ง ขี้วัวและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ตัวนี้ไนโตรเจนเยอะมากๆ อันนี้ ใส่ลงไปนะคะ อ่าก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันเสร็จทิ้งเอาไว้หนึ่งคืน หาฝามาปิดด้วยนะคะ หาฝามาปิดทิ้งเอาไว้ หนึ่งคืนก็สามารถตักมาใช้ได้นะคะ อ่าอันนี้ก็จะปลอดภัย อ่ะก็หาฝามาปิดหรือเอากระมังมาปิดไว้นะคะ ทีนี้ตัวที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ น้ำของเขาจะมีสีนี้ อ่ะตัวที่ตักมานะคะ น้ำจะมีสีนี้ อันนี้ก็ไม่เจือจะเจือจางนะคะ ไม่เข้มข้นเท่าไหร่ เราก็จะใส่ลงไปในน้ำ ในน้ำสิบลิตร ก็ใส่ตัวนี้ประมาณหนึ่งถึงสองแก้วนะคะ หนึ่งถึงสองแก้ว อ่ะประมาณนี้นะคะ น้ำสิบลิตรก็โดยประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้ว ก็สังเกตดูก็ได้นะคะ ถ้าของใครเข้มข้นสีเขาจะเข้มนะคะอ่ะของใครเจือจางสีตัวนี้ก็จะเจือจาง ตัวนี้ไม่มีสูตรสำเร็จให้เพื่อนๆนักปลูกทั้งหลายใช้ พิจารณาด้วยนะคะสังเกตดูด้วยว่ามันจะเข้มเกินไปไหมจะจางเกินไปไหมนะคะ ก็ให้สังเกตดูถ้าจะจางก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าเข้มก็ใส่น้อยหน่อยนะคะ ก็นำไปลดลาดนะคะ ในกระถางต้นไม้ของเรา อ่าก็คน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 นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปรดเลย อันนี้ Black Magic Glide นะคะ รดแบบนี้แหละก็สวยงามนะคะ ทุกที่ ดูใบเขานะคะเพื่อนๆใบใหญ่มากๆเลยตัวนี้ ใช้ชีวภาพแบบนี้แหละนะคะ ก็ลดลงไปเลย ตัวนี้ก็ใส่ลงไปสักครึ่งถัง อ่ะก็เทลงไป เราก็ลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้อย่างดีนะคะ มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วย มีน้ำหมักขี้วัวด้วยนะคะ อันนี้ใช้สัปดาห์ละครั้งนะคะ ความบ่อยสัปดาห์ละครั้ง ใครจะใช้สองครั้งได้นะคะ แต่ว่าสัปดาห์ละครั้งก็เพียงพอถ้าเราจะใช้สูตรนี้สูตรน้ำหมักขี้วัวนะคะ ใช้ได้กับทุกอย่างนะคะ ทีนี้ไปดูอีกสูตรหนึ่งนะคะ คุณยายพอสซี่ การหมักดินกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับขี้วัวนะคะ เพื่อให้ปลอดภัยไปดูกันเลยค่ะ อ่าเพื่อให้ปลอดภัยนะคะ ดินที่ซื้อมาจากท้องตลาดและการจะใช้ขี้วัว วันนี้ก็มาหมักกันสักเจ็ดวันนะคะสามวันหรือเจ็ดวันนะคะ หมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนำมาใช้นะคะอ่า อันนี้ดิน ใบก้ามปูที่ซื้อมาเพราะว่าเวลาเราซื้อดินมาเนี่ยเขาไม่มีปุ๋ยหรอกค่ะเขาก็จะมีแต่ ใบไม้มีดินร่วนมีแกบนะคะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นดินร่วนซะส่วนใหญ่แกลบดำแกลบดิบ อ่าเราก็จะมาหมักด้วย ขี้วัว อ่าก็นำขี้วัวใส่ลงไปนะคะ ประมาณสัก ครึ่งกิโลนะคะ ทีนี้เราก็นำมะพร้าวสับไม่ถึงครึ่งครึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆถ้าของใครมี น้อยก็ไม่ต้องถึงครึ่งกิโลกะกะเอานะคะ ทำไมต้องหมักขี้วัวขี้วัวถ้ายังไม่ได้หมักเขาเป็นปุ๋ยร้อนนะคะเพราะว่า เวลาเราใส่ต้นไม้ไปเขาจะเกิดกระบวนการย่อยสลายทำให้มีความร้อนทำให้ส่งผลต่อระบบราก นะคะทำให้ดินมีความร้อนรากก็จะเปื่อยนะคะและเขาจะไปดึง ไนโตรเจนมาย่อยตัวเขานะคะทำให้เกิดความร้อน จึงไม่เหมาะที่จะนำไปใส่เลยนะคะนำมาหมักก่อนนะคะใครมีมะพร้าวสับ ใส่เพิ่มความโปร่งเข้าไปเมื่อกี้มีแต่ดินร่วนนะคะ เพิ่มความโปร่งเข้าไป อ่าก็ปูนขาวใส่ลงไปด้วยนะคะ ประมาณสักอ่าหนึ่งกำมือนะคะมะพร้าวสับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เรามาเพิ่มมะพร้าวสับ กับ ปูนขาวนะคะ อันนี้เป็นการหมักแบบเราจะนำไปปลูกต้นไม้นะคะ เป็นเอ่อ ขี้วัวไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราจะ หมักเพื่อนำมาใช้ได้เลยนะคะ เพิ่มดินลงไปอีกหนึ่งถุง สูตรเร่งด่วนนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเร่งด่วนเพิ่มดินลงไปค่ะ ใส่ขี้วัวลงไปอีกหน่อย อ่าเสร็จแล้วน้ำสองลิตร เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปนะคะ ประมาณสักหนึ่งแก้ว อ่า ลดลาดลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ ลดลาดลงไปได้เลย เจ็ดวันนะคะ สามารถนำมาใช้ได้ หากะละมังมาปิดข้างบนเอาไว้ด้วยนะคะ อาลองคนดูทีนี้ ยกไม่ไหวนะคะ ต้อง เอาจอบมาขึ้น นี่เป็นสูตรเร่งด่วนนะคะ แบบนี้จากประสบการณ์นะคะทำ ใช้เองแบบนี้ คนให้เข้ากันนะคะ อ่าลองกำดูนะคะ กำดู ไม่แตกนะคะ อ่าได้ใช้ได้นะคะเพื่อนๆ ตีไม่แตก แบบนี้ ทิ้งเอาไว้ เจ็ดวันนะคะหาที่มาคลุมด้วย อ่าตัวนี้ก็เป็นน้ำหมักขี้วัวพรุ่งนี้คือเอ่อข้ามหนึ่งคืนพรุ่งนี้นำมาใช้ได้อ่าตัวนี้เป็นดินนะคะก็ปิดเอาไว้ หนึ่งสัปดาห์นำมาใช้ได้นะคะก็ตอบคำถามคุณยายพอสซี่นะคะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ลองทำกันดูค่ะเพื่อนๆ ทั้งดินทั้งแกลบนะคะทั้งขี้วัว หมักก่อนใช้ได้ประโยชน์นะคะมะพร้าวสับ หมักก่อนใช้ ล้างก่อนใช้ต้นไม้ได้ประโยชน์นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะโชคดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ